โอ้ มะม่วงดกเหมือนกันนะเนี่ย
มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วบ่
แก้วโบราณเนี่ยนี่นะ
แก้วดั้งเดิมแบบโบราณเลย เออ มันจะอวบหน่อยหนึ่ง
ลูกมันจะสั้นๆ
นี่ไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะ เออ เพราะเวลามาก็มาถึงแค่บ้านปู่ผ่องย่าพา
ภาษาเชื่อไหม เมื่อกี้เสือพาเลย
<laughs> เลยซอยไป
บ้านนั่น
ก็จำไม่ได้ ไม่ได้เข้ามานาน
นี่เห็นไหม เงาะเป็นดอกแล้วเสือ
กี่ปีเนี่ย
3
3 ปี
มันจะจับได้หรือเปล่า
เออ แต่มันจะติดหรือเปล่าเนาะ
เอา
FC ดูดอกเต็มเลย มาลุ้นกันนะว่าจะติดลูกหรือเปล่านะฮะ
ดอกดกมากเลย
เออ ดอกเยอะมากเลยเนี่ย
จับไหมเนี่ย
ดกมาก ดกมาก
มาลุ้นกันอีก
เออ ทำไมต้นเตี้ย ทำไมมันดก
อีก 1 เดือนมาลุ้นกันจะติดลูกไหม
มันกำลังบาน
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ มังคุดเหรอ อ้าว
อะไรล่ะ
อ้าว
อุ้ย
อะไรล่ะ มังคุดมีเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย ละมุด
ละมุด ไม่ใช่มังคุด
เห็นไหม มันเป็นดอกเต็มเลย
โอ้ นู่นข้างบนน่ะ
เออ
มันจะกินได้แล้วนะข้างบนน่ะ
ไหน
นั่นไงข้างบนน่ะ โน่นน่ะ
โอ้ย มันยังไม่แก่เลยเสือ
เสือนี่ นี่ ลูกนี่ใหญ่นี่
นี่ดูสวยมัน
เออ เขาบอกให้ปลูกละมุด เขาว่า จ้า
มัน
แล้วต้นนั้นบ้านเขาใช่ไหม ไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
ใช่
โอ้ย ดูดิ
เป็นดอกเต็มเลย
กิ่งจนเอนเลยนะ โน่น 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 โน่น
โอ้ย มันจะหมดแล้วนี่ มะม่วงเบา
โอ้
อ๋อ มะม่วงเบา
ไป มีอะไรอีก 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 อ่ะ เจ้าของบ้านพาชม ดู FC มะม่วงเพิ่นเต็ม
อ๋อ ที่ห่อไว้คือน้ำดอกไม้บ่
โอ้ น้ำดอกไม้บ่
โอ้ ทำไมลูกใหญ่จังอะ
เออ เราห่อมันลูกใหญ่ไว
โอ้
เล็กๆ อยู่เด้
เหรอ
ตอนนี้ลูกเบ้อเร่อแล้ว แกะน้ำออก
แกะน้ำ แกะน้ำ
อย่าให้น้ำมันเข้า
เออ น้ำมันขังไว้
มันจะทำให้ม่วงเน่าบ่
โอ้ย ถึงพื้นเลย ใครเป็นคนห่อ อ๋อ
ลูกใหญ่แล้ว อ๋อ ได้น้ำดอกไม้เลย กินกับมะม่วงเนาะ
ฝรั่ง
นู่น
ฮะ มะม่วงกินกับมะม่วง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำข้าวเหนียวมะม่วง เออ พูดผิด พูดผิด
ฝรั่งก็ดกดูดิ
โอ้โห
ดอกเต็มต้นเลย
นู่น เสืออีกต้นหนึ่งอยู่พุ่น
มะละกอก็สุก
อันนี้แก้วขมิ้นตัวนี้นะ
โอ้ แก้วขมิ้น
บิ๊กกินจนจะหมดต้นแล้ว
แก้วขมิ้นเนี่ยเหรอ
เออ
ไหน
อ๋อ
มันใกล้ไง
ลูกแก่ๆ ก็กินได้อร่อยแล้วเนาะ
ยังไม่แก่
ดกมากเลยทุกคน
ลูกเล็กนี่แหละ บิ๊กเนี่ยดึงเที่ยงคืนก็ลุกมาหากินส้ม คนจะเบิดแล้ว ถ้าบ่ห่อไว้มันกินเบิด
เออ บ้านนี้เขากินส้มกันเก่งทุกคนเลยเนาะ
แม่นแม่น โอ้ ดูมะละกอ เสือดู
ทั้งลุงเสือทั้งลุงพลทั้ง
อืม
ไอ้น้ำมนต์ทั้งพระนุ
พระก็ พระก็น้ำ
อืม
เออเคยเห็นพระนุกินมะนาวแบบจิ้มจิ้มแจ่วอะตอนนั้นอ่ะ
ตาหวานตลอด ใช่
เออ
อือหือ
เนาะ
ใช่แล้วลุงเสือไปทางใดเข้าห้องน้ำบ่
กินมักกินส้ม ส้มก็คือแบบเปรี้ยวๆเนอะ
กำลังเตรียมจะทำกับข้าวด้วยนี่
ได้เมนูอะไรวันนี้เมนูอย่าง
ยอดมันว่าสิออมแกงบอน
อืม
นี่พาแขกลอดตรงนี้เลยบอก
ยอดตรงนี้แล้ว
โอ้มะม่วงดกมากเลยนะ นี่นะคะพันธุ์เตี้ยๆก็มีมะม่วง
อ่ะ
FC
เจ้าของบ้านก็เชิญลอดนะอ่ะเราก็ลอดนะ
รอดแล้วนะพี่น้องเขาให้เรารอด
กำลัง
อืม
อันนี้ต้นอะไรนี้
จะแกงบอนอันนี้ต้น มะยงชิด
อ่ะอันนี้อะไร
อ๋อนี่เราไม่ยองชิดบ่
โอ้
ใช่
มะยมชิด
อ๋อ
จะดูมันจะลูกใหญ่แค่ไหนมันเป็นดอกแล้วเมื่อกี้นะแต่ว่ามันไม่จับมันลนเบิด
โอ้ค่ะ
อ๋อ
เป็นดอกแล้ว
มะยงชิดนะคะ
เราจะเตรียมทำกับข้าวไว้ไปใส่บาตรชิมไหม
โอ้มาถึงปุ๊บก็ให้ชิมเลย
ชิม
โอ้
เปิดไฟก่อน
อือหือ
ทำไมหอยใหญ่แท้ ปาด
ไฟเสือ
อืมข้าวโพดนะ
ไปหาแถวไหนหอยเนี่ย
เสืองมอยู่ห้วย
ที่ห้วย อ๋อห้วยที่มีสะพานน่ะนะ
ตรงที่ไปนานั่นแหละ
อืม
อืมตรงทางไปนา
อืม
ว่าจะพักสักวันลุงเสือผัด
นี่เอง
คิดฮอด
อืม
ลูกชายก็ได้เฮ็ดแนวกิน
อืม
อืม
เออ
ไปใส่บาตร
เออเออ
ปาดข้าวโพด
อร่อยเด้
บอก
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเอามาให้แอนก่อน
อืมอืมอันนี้เรามาเอาของนะ
โอ้พริก 20 บาทเยอะเลย
เออเรามาเอาของ
อันนี้เป็นข้าวโพดขาวบ่ ฝักขาว อันไหน20 บาท
20 บาททั้งสอง
พริกก็20
จะหักแล้ว
ข้าวโพดก็20
จะหักเอาของ
โอ้
เปิดมาเลย
อืมอร่อยมากเลย
เอออังของ
อืมเราก็จะกินข้าวโพดก่อน
เยอะ 10 บาท
นี่นะคะ
อืมอร่อยอ่ะ
พอดีป้าสาว่าจะเอาไปให้พอดีเกิดเหตุการณ์เนาะ
อร่อย
บ่แม่น หลายกว่าครึ่งกิโลได้นี่ภาษาบ้านนะ
อืม เนาะเกิดเหตุการณ์เนาะภาษาเนาะ
อืม
ชวดเราเฮ้ยเราเพียงมา
อร่อยอ่ะ
<laughs> อยู่ดีๆก็ลุงเสือก็วูบวาบ
เออเออโม ลองโมเลย อืมอืม
โอ้โอ้
นะ
แซ่บบ่
ก็
ครับ
ไม่
อร่อย
ตอนแรก
เอาวันนั้นไม่ได้ชิมกับปุ๊บ่
ตอนแรกก็สั่งไว้ว่าให้เอาไปแกก็นึกว่าจะได้ไปวัดแล้วก็แวะไป
ก็ว่าจะไปวันนี้แหละ
เออ
ว่าจะไปเช้าวันนี้
อืมแล้วก็
ก็มาเกิดเหตุการณ์เมื่อคืน
ค่ะเป็นจังไดเป็นจังไดอ่ะ
โหจะเป็นจังไดแหละนอน กินข้าวเที่ยงอิ่มกินข้าวเที่ยงก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสองละมั้ง
อืม
กินข้าวเที่ยงเสร็จก็นอนเล่นอยู่ตรงแคร่แหละ
อืม
ค่ะ
แกก็ว่าร้อนเลยมานอนอยู่เปรข้างนั้น
อืม
ภาษาก็เลยเข้าไปนอนในบ้านนอนในห้องอะนะ พอดีค่ำก็เลยไปตลาดนัดว่าไปหาซื้อของมาไว้ทำไปใส่บาตร
อืม
ก็เห็นลงมานอนอยู่ปูเสือนอนอยู่ดินแบบนี้
อืม
เสือคือนอนแบบนั้นคิดนอนแบบคน
หมายถึงว่า
ไม่รู้สึกตัวนะ
โอ้
แต่ภาษาก็ไม่ได้ปลุก พอกลับจากตลาดนัดกลับมาเอ้ายังนอนอยู่สภาพเดิม
กี่โมงตอนนั้น
ไปตลาดเกือบ4 โมง3 โมงกว่า
อืม
ไม่รู้แกเป็นตั้งแต่กี่โมงเลยเพราะว่าแกนอนอยู่คนเดียวที่ข้างนอก
อืมอืม
ก็เลยกลับจากตลาดนัดอ้าวลุงเสือนอนอยู่ทาเกา
อืม
ก็เลยผิดปกติแล้วเพราะว่าแกเคยเป็นแบบนี้ไง
จ้ะ
แกเคยเป็นแบบนอนแล้วแกจะไม่รู้สึกตัวเลย
อืม
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นรอบก่อนไอ้มืดมาเขย่ามาปลุกแกยังตื่น
โอ้
แต่ว่าตื่นขึ้นมานี่แกจะเบลอ
อืม
ถามอย่างหนึ่งตอบอย่างหนึ่ง
จ้ะ
ไม่รู้ตัวไง
อืม
มันนี่ก็เลยไปปลุกเอ้าปลุกก็ ลืมตาดูเราแป๊บนึงก็หลับต่อ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แล้ว ก็แล้วปลุกก็ปลุกยังไงก็ไม่ แกก็นอนเฉย ก็เลยเรียกลุงเล่ว่าลุงเล่ลองมาปลุกดู ปลุกยังไงก็เฉยปลุกยังไงก็เฉย ก็เลยลุงเล่กับไอเอน่ะ เด็กกันบ้านอยู่ข้างกันนะก็เลยมาอุ้มขึ้นรถแกก็ไม่รู้สึกอะไรเลยได้อุ้มขึ้นรถ
จ้ะ คือหมดสติ
แต่ว่าหายใจอยู่แต่ว่าไม่รู้สึกตัว
จ้ะ
อืมลืมตา
ไม่ลืม
ไม่ลืมหลับเลย
ตาก็ไม่ลืม
ก็เหมือนคนหลับเลย
อืม
อืม
หลับแบบไม่รู้สึกตัวเขย่ายังไงยังไงก็ไม่รู้สึกตัว ก็เลยว่าจะตอนแรกให้เอขับไปมันขับบ่เป็นบัดนี้
จ้ะ
ขับรถอันนี้บ่เป็นมันถอยหลังไม่ได้
จ้ะ
มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวก็เลยโทรหาไอ้มืด
อืม
มืดก็ว่ากำลังต่อไฟอยู่สันเดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงจะมาถึงก็เลยไปตามหมออนามัยมาดู ก็มาปลุกยังไงแกก็นอนเฉยอยู่นั่นน่ะ หมอก็มาตรวจมาวัดความดันก็ความดันแกก็ปกติ ก็พอดีรอมืดมาก็เลยไปโรงพยาบาล ใช่ละไปทางไหนแล้ว
เห็นดูในคลิปเห็นนั่งกินข้าวกินอะไรได้แล้วโอเคแล้วเนาะ จ้ะ
ไปถึงโรงพยาบาลแกยังรู้สึกตัวเด้
จ้ะ
รอบก่อนตอนที่พระไปส่งนะอันนั้นไม่รู้สึกตัวเลย
โอ้
ตอนที่ได้ไปรำแก้บนนะ
จ้ะ
อืม
จน
โอ้
ตี 4 ตี 5อันนั้นช่วงตอนนั้นหมอจน เอาไว้อันนั้นมาให้ภาษาเซ็นแล้วว่าถ้าเช้าแกไม่ฟื้นก็จะส่งสกลจะได้ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ส่งสกล
อืม
อืม
โอ้ยพากันบ่นทั้งแม่ทั้งลูกช่วงนั้น
อืม
จ้ะ
พอดีตี 4บอกแกก็เลยรู้สึกตัว รู้สึกตัวมาแกก็งงเด้ ไม่รู้จักภาษาเด้หมอ
เอ้า
อืม
ถามว่าอันนี้ใครพี่สาววะสัน
เอ้า
อืม
<laughs> ว่าพี่สาว ถามชื่อตัวเองก็ยังตอบไม่ได้ ช่วงนั้นแบบสติแกไปเลยเด้
อืม
จ้ะ
ดียังคืนมา
อืมอันนี้ออกจากโรงพยาบาลกี่โมงนี่
แต่ว่า เที่ยง
เที่ยง
ก็เมาสามล้อมา
อ๋อ
บ่มีคนขับรถเด้
จ้ะ
อืม
มืดมันก็อยู่ไกลเนาะ
อืม
ก็เกรงใจมันก็ว่ามันบอกว่า
อืมอืม อ่ะ
ฉันได้ละเขาจะออกหน้ ยังไม่ได้อุ่น เย็นก็อร่อยอยู่ มันเหนียว ข้าวโพดอันนี้อร่อย
ออกจากโรงพยาบาลก็ไปหาแนวกินต่อ
เออ พริกก็กินไปแล้ว เดี๋ยวหมดก็เดี๋ยวค่อยบอก
ไม่สบายก่อนนะ ป้าสาก็เลยไม่ได้ไปส่งให้นะคะ
แอนก็เลยต้องมาเอาเอง
ต้องมาเอาเอง
นี่เหรอที่ว่านอนอยู่นอกข้างนอกเนี่ย
พอดีเสือ
เออ น่ะนอนอยู่ตรงนั้น
เสือเขาจะ
อ๋อ ตรงนู้น
เขาก็เลยไปเติม เขาบอกว่าจะไปไหน ไปซื้อที่ไหน
เออ ก็เลยใกล้
ก็เลยบอกว่า เออ งั้นก็มาด้วยละกัน งั้นก็แวะไปบ้านป้าสา
เพราะว่าเดี๋ยวมันหลายวันจะไม่อร่อย
แม่น
ข้าวโพดมันจะไม่อร่อย
ค่ะ
เบิ่งโลดพี่น้อง 20 บาท
อ่ะ ก็ขอให้ลุงเสือหายไวๆ เด้อ ลุงเสือค่ะ โอเค
ไปทางไหนไม่สงสัยเขา
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ท่าน
ก็ทำหมดก็จะซื้อใหม่ก็ค่อยบอกพริกอะ โอ้ย 20 บาท
ให้พอดีเขาปลอดสารนะเนาะ เราก็เอาเสือมาถ่าย ถ่ายรูป ทำ
เพิ่นบ่ได้ใส่หยังเด้ เพิ่นใส่ปลูกใส่ขี้ไก่ แต่โอ้ย งามพริกก็ได้
โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือไปนะฮะ ขอให้ลุงเสือหายแข็งแรงปกติไวๆ เป็นกำลังใจนะฮะ ซึ่งกันและกันนะครับ